กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะ จะพามาดูรถราคา 843,000 บาท หลายๆท่านนะฮะเห็นราคานี้หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็น 4 ประตูแน่เลยจริงๆแล้วไม่ใช่ฮะคันนี้เป็นแคปนะฮะและอาจจะต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีชุดตกแต่งตัวเดียวของรถ Space Cab ตัวยกสูง นะฮะคันนี้วันนี้ที่เซลต้นจะพามาดูนะครับมี 2 สีให้เลือกเป็นสีขาวกับสีดำถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 7,000 ก็จะเป็น 850,000 บาทนะฮะเดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยว่า ราคาที่ให้มาขนาดนี้นะฮะชุดแต่งของเขาเนี่ยต้องสวยงามแล้วก็ออปชันเนี่ยต้องแบบจัดเต็มแน่นอนนะกับ X Series Highlander 2 ประตูครับผมนี่ครับคุณผู้ชม สวยงามมากนะฮะ สำหรับท่านใดที่แบบว่า อยากได้รถสวยๆสักคันเอาไปแล้วไม่ต้องตกแต่งอะไรอีกต้องบอกว่า X Series เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม ดูฮะด้านหน้านะฮะเต็มไหมฮะ นะด้วยสเกิร์ตที่มีอยู่ด้านล่างแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะตั้งแต่ฝากระโปรงลงมาชุดแต่งเนี่ยเขามีความพิเศษมากๆสำหรับรุ่น X Series มีการติดสติกเกอร์มาให้นะฮะเป็นสีเทากับสีบรอนซ์แบบนี้ กระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำ นี่ตัดแดงแบบนี้เฉพาะ X Series เท่านั้นนะฮะที่จะทำกระจังหน้าสีนี้มาแต่ถามว่าท่านใดนะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะอยากเปลี่ยนใช้กระจังหน้าแบบนี้ในรุ่นนี้ทำได้ไหมทำได้นะฮะมันสามารถสั่งแยกสีแบบนี้กันได้ โลโก้อีซูซุสีแดงนะครับปัจจุบันก็ใส่มาให้รุ่นเดียวกันก็คือ X Series นะฮะแล้วเขาก็จะมีนี่เลยครับสเกิร์ตรอบคัน นะฮะตัวสเกิร์ตนะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองตรงนี้เหมือนจะเป็นสีเดียวกันหมดแต่จริงๆไม่ใช่นะดูดีๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่สีขาวนะคุณผู้ชมเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะใกล้เคียงกับสีขาวมากทำให้ดูมีมิติมากขึ้น นี่ตัวครอบต่างๆนะครับเห็นไหมเป็นสีเทาสวยงามนะครับ ไฟตัดหมอก LED นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะต้องบอกว่าคุณสมบัติคุณของโปรเจคเตอร์เนี่ยไม่ได้แค่ส่องสว่างอย่างเดียวแล้วก็อายุการยาวนานอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชม ไฟหลอดไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำของอันนี้ยังอยู่ในโคมเดียวกันมีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้มีระบบ Follow Me Home มาให้ นะฮะดูด้านข้างดูครับ สวยไหม ถ้าพูดถึงรถเดิมๆนี้ถ้าใครชอบสไตล์สปอร์ตผมว่าต้องบอกว่าสวยมากๆนะต้องบอกอย่างนี้เลย ตัวล้อแม็กนะครับรุ่นนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 จากโรงงานนะครับยาง 25565 ขอบ 17 เป็นยางของ Bridgestone HT ก็คือยาง High Terrain ที่เหมาะกับถนนดำ เบรกด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกมี ABS มาให้มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้ฉะนั้นนะครับในเรื่องของการเบรกเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการเบรกเนี่ยทำให้เบรกได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็มั่นใจนะครับเวลาที่เรา เบรกกระทันหันนะครับคุณผู้ชมจุดปรับยึดคอม้าปีกนกอิสระ2ชั้นให้ความนุ่มนวลมีมาครบนะฮะแล้วก็เป็นของตัวใหม่หมดแล้ว นะครับที่ฉีดน้ำฝนนะครับอยู่ที่ตัว ก้านปัดนะฮะคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้โลโก้สติกเกอร์ตัว X มีมาให้นะครับผมด้านบนของกระจกมองข้างเป็นสีเดียวของตัวรถนะครับด้านล่างเป็นวัสดุ สีดำทำนะฮะแล้วก็ตัวบันไดดูนะฮะ นี่เป็นบันไดแท้จากโรงงานแล้วคุณผู้ชมดูครับ ชายล่างระหว่างสเกิร์ตได้ก็จะยาวมารับกันนี่ยันด้านท้ายเลยเห็นไหมเขาจะมีสเกิร์ตให้ทุกชิ้นนะครับ มือเปิดประตูนะฮะรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าจริงๆตัว X Series เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ย เขาทำมาในเกรดตัว Z นะแต่ความพิเศษของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ มือเปิดประตูปกติเนี่ยปุ่ม keyless ในการล็อกปลดล็อกประตูท่านจะต้องซื้อเกรด ZP แต่เมื่อไรก็ตามนะครับถ้าท่านซื้อ X Series ท่านจะได้อันนี้มาเลยถึงแม้ว่า X Series จะไม่ได้ทำมาในเกรด Z ก็ตาม roll bar ด้านหลังนะครับ sport bar นะครับยาวมาถึงด้านหลังเลยแล้วก็มีเส้นสายสวยงามนะครับตกแต่งดีไซน์ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะคุณผู้ชม กระจกไล่ฝ้านะครับด้านหลังมีมาให้ ไฟท้ายเป็น LED นะครับในหลอดของไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดธรรมดาหรือหลอดฮาโลเจน กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนปกติทั่วไปของตัวยกสูงนะครับถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยจะไม่เป็นสเกิร์ตมาปิดท้ายเหมือน X Series ตัวเตี้ยนะเขาจะทำมาเป็นกันชนท้ายแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็ดูครับ นี่สติกเกอร์เห็นไหม นะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีกล้องมองถอยมาให้นะครับคุณผู้ชมแบบนี้ นะฮะส่วนภายในนะครับ ต้องบอกว่าพื้นฐานของภายใน X Series เนี่ยมาจากตัว Z นะครับแต่ความพิเศษของรถ X Series นะครับคุณผู้ชมที่จะไม่เหมือน Highlander เลยนะคุณผู้ชมดู นะฮะ การตกแต่งดีไซน์ต่างๆจะเห็นว่ามีสีดำสีแดงเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินด้ายอะไรต่างๆนะครับความเฉพาะของ X Series ก็คือมีการใส่สีแดงเข้ามาปนนี่ แผงประตูวัสดุบุนุ่มหุ้มหนัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงกระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวเบาะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลายเบาะเฉพาะของ X Series เหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงพวงมาลัยเดินด้ายแดงคอนโซลเดินด้ายแดงแล้วดูฮะ ความที่ต้องเป็นสปอร์ตนะฮะ ภายในเนี่ยจะทำมาเป็นคุมโทนสีดำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวแผงที่อยู่ด้านหลังหรือเพดานปกติจะเป็นสีขาวใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสีดำนะครับเพื่อให้ ได้รับอารมณ์ถึงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเบาะนะฮะคุณผู้ชมสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับปรับเอนแล้วก็ยกขึ้นยกลงได้ นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับมีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีมาให้ ครอบแอร์ครอบเรือนไมล์ต่างๆเป็นสีดำ piano black หมดเลย สวยงามนะฮะ ออปชั่นนะฮะคุณผู้ชมมี cruise control มาให้ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้ เปิดปิดไฟตัดหมอกต่างๆ อยู่ที่ก้านปัดหมดเลยนะครับ นี่การดีไซน์ออกมาทำให้ใช้งานสะดวกแล้วก็ ดูสวยงามนะครับ จอนะครับ อันนี้แสดงผลอยู่ที่ 7 นิ้วนี่นะครับ ระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนนะครับ มีระบบช่วยลงเขา แล้วก็เกียร์นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าท่านจะเลือกได้แค่ 1 เกียร์เท่านั้นก็คือเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี ต้องบอกว่าท่านใดนะฮะที่กำลังมอง X Series อยู่นะฮะกำลัง จะตัดสินใจซื้อเนี่ยนะครับ X Series นะจะไม่มีเครื่อง 3,000 นะครับคุณผู้ชม จะมีแค่เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเท่านั้น 150 แรงม้า 6 เกียร์ นะครับ มีแค่นี้เลย นะฮะ นอกจากถ้าจะเอาเกียร์ออโต้จะต้องซื้อเป็น 4 ประตูตัวยกสูงเท่านั้น นะครับนี่ นะครับ อุปกรณ์ใส่ช่องใส่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ พนักพิงนี่บุนุ่มเป็นผ้ามาให้ นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะรุ่นนี้ สังเกตนะครับคุณผู้ชมเวลาท่านขึ้นมาดูรถที่โชว์รูมอีซูซุไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะถ้าเห็นที่ตัวมือเปิดประตูเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ นะรถคันนี้นะเป็น ปุ่มสตาร์ทอย่างแน่นอน นะครับ เพราะระบบกุญแจสตาร์ทจะไม่มีปุ่มตัวนี้ในการล็อกหรือปลดล็อกประตู นะครับ นี่ สวยงามมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับ ท่านใด ที่กำลังนะครับมองหานะครับรถ แคปไฮแลนเดอร์สไตล์สปอร์ตสักคันหนึ่งผมคิดว่าคันนี้ต้องตอบโจทย์ในเรื่องความสวยแน่นอนนะฮะ ในส่วนของสีนะฮะก็อย่างที่บอกมี2สีสีขาวสีดำก็อยู่ที่ความชอบแล้วกัน ถ้าสีดำก็ถูกกว่าสีขาว 7,000 บาท นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชมอยากให้เซลต้นรีวิวอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ